เจ้า kruTartar แห่งเมืองเจียงใหม่นะเจ้า วันนี้ kruTartar จะมาสอนการไหว้พระอาทิตย์ในแบบซันเอนะเจ้า ถ้าพร้อมแล้วเรามาฝึกด้วยกันเลยเนาะ ขึ้นมายืนส่วนบนของเสื่อเลยนะเจ้า ในท่ายืนสัมมาสถิติ เอาปลายนิ้วตีนจนกันไว้ แล้วก็กดฝ่าตีนลงแน่นๆ เกร็งขา ขมแมวขี้ปุ๋มนักๆ วางแขนไว้ข้างตัว ฮืออกยก มองพอไปตั้งหน้า แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ ฮือมีเสียงผ่านคอที่เปิ้นฮ้องว่าเสียงลมหายใจอุจจยีนะเจ้า อยู่ตรงนี้แล้วก็ก้อยๆดึงจิต ปิ๊กมาสำรวจพอร่างกายและจิตใจของเฮา ฮือฮู้สึกถึงความสงบ นิ่ง เบา สบาย มีสมาธิอยู่กับตัวเก่า สักสามลมหายใจ ลมหายใจอุจจยี ฮือเสียงดัง ฮือจิตของเฮาจดจ่ออยู่กับเสียงลมหายใจ เมื่อเฮานิ่งสงบแล้ว เฮาจะเริ่มหายใจเข้า ยกแขนขึ้น ประกบมือพอขึ้นที่ปลายมือ หายใจออกก้อยๆ ขมแมวขี้ปุ๋ม พับลำตัวลง หายใจเข้า ยืดกระดูกสันหลังพอไปตั้งหน้า หายใจออก ก้าวไปตั้งหลัง สู่ท่าแพลงก์ แล้วยุบศอกลงจตุลังกา หายใจเข้าก้อยๆยกตัวขึ้น ที่ท่า upward facing dog หายใจออกก้อยๆขมแมวขี้ปุ๋ม ส่งสะโพกให้สูงๆไปสู่ท่า downward facing dog ส่งขาไปตั้งหลังนักๆ ส่งสะโพกให้สูงๆ กดฝ่าตีนลงแน่นๆ แล้วก็ขมแมวต้อง เก็บซี่โครงเข้ามา รู้สึกว่ามือเบา ลำตัวยกขึ้นจากปืน กระจายแฮงออกแฮงขาแขน คือรู้สึกว่าเบามั่นคงอยู่ในดาวดอก ห้า กู้ลมออกรู้สึกถึงการขมแมวขี้ปุ๋ม หรือขมแมวต้อง สี่ มีสมาธิจดจ่ออยู่กับลมหายใจ สาม ลมหายใจเข้าลึกสุดๆ ออกให้ยาวสุด สอง หนึ่ง ลมออกขมแมวขี้ปุ๋มนักๆ และยกส้นตีนขึ้นมาพอไปตั้งหน้า หายใจเข้าก้าวขึ้นมาตั้งหน้า ยืดแผ่นหลังพอไปตั้งหน้า หายใจออกพับตัวลงมาขมแมวต๊องนักๆ หายใจเข้ายกแขนขึ้นประกบมือ พอขึ้นที่ปลายมือ หายใจออก วางแขนมาที่ข้างตัว สู่ท่าสมาสถิติ รอบต่อไปเราจะเพิ่มกัน กระโดดมาตั้งหน้าและกระโดดไปตั้งหลังนะเจ้า พร้อมในท่ายืน ลมหายใจต่อเนื่อง ให้สม่ำเสมอลึกๆยาวๆ หายใจเข้าวาดแขนขึ้น ประกบมือพอขึ้นที่ปลายมือ หายใจออก พับตัวลงมา วางมือ ขมแมวต้องหนักๆ หายใจเข้ายืดกระดูกสันหลังพอไปตั้งหน้า หายใจออกก้อยๆยกส้นตีนขึ้นมาขมแมวต้อง เตรียมการจ้ำ หายใจเข้าเงยหน้า แล้วค่อยๆยกตัวขึ้นมา จ้ำแบ็คไปตั้งหลัง แพลง แล้วยุบศอกลงจตุลังกา หายใจเข้าก้อยๆ ดันตัวขึ้น upward facing dog พอขึ้น ระหว่างกิ้ว หายใจออก ก้อยๆ ดันตัวขึ้นมาที่ downward facing dog กดฝ่าตีน แน่นๆ ส่งขาไปตั้งด้านหลัง จนขาหลังตึงๆ ส่งสะโพกให้สูง ออกแข้งขาเต็มที่ แล้วก้อยๆ เก็บซี่โครงเข้ามา มือจะรู้สึกเบา ตัวจะยกลอยมาจากพื้น กระจายแฮงให้ตุดทั่ว ขา แขน ออกแฮงให้เต้ากัน หลังจากนั้นก็ให้หายใจเข้าลึกๆ สุด ออกจ้ายาวให้สุด ห้า หายใจแบบอุจจยีให้มันต่อเนื่องสม่ำเสมอ สี่ กู้ลมออกขแมวขี้ปุ๋ม สาม มีสมาธิอยู่กับตั๋วเก่านักๆ สอง เดี๋ยวเราจะเตรียมการจ้ำหรือโดดไปตั้งหน้า และหนึ่ง ลมออก ขมแมวต้อง ยกส้นตีนขึ้นมาสูงๆ แล้วค่อยๆ พอไปตั้งหน้าหายใจแล้วเตรียมจ้ำ วางตีนลง ยืดแผ่นหลังพอไปตั้งหน้า หายใจออกก้อยๆ พับตัวลงมาจ้าๆ ขมแมวต้อง หายใจเข้าวาดแขนขึ้น ประกบมือพอขึ้น หายใจออก ลดแขนลงมาข้างลำตัว สู่ท่าสมาสถิติ วันนี้เราก็ได้ไหว้พระอาทิตย์ไปสองรอบเนาะ รอบแรกเราก็ใช้การก้าวเดินนะเจ้า รอบที่สองก็เริ่มมีการกระโดดไปตังหลัง กระโดดมาตังหน้าเนาะ ในคลิปนี้ครูต้าก็ฝากไว้เป็นภาคภาษากำเมืองให้เราได้พอกันม่วนๆนะเจ้า แล้วคลิปหน้าครูต้าจะมาอู้ถึงรายละเอียดและเทคนิคการจ้ำหรือว่าการหายใจที่มีการขยับร่างกายร่วมกันสัมพันธ์กัน เพื่อให้ร่างกายมีความพร้อมความแข็งแรง ต่อยอดไปจนถึงการก้าวเอ่อการกระโดดเนาะ แล้วกระโดดตั้งหน้าตั้งหลังนั่นน่ะเจ้าเนาะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะเจ้า ขอบคุณนักๆนะเจ้าที่ติดตามพอครูตาต้าในภาคภาษากำเมืองเจ้า สวัสดีเจ้า